นี่นะครับถังน้ำแข็งใบนี้นะเคยทำรีวิวไปแล้วนะใบละ 7,850 นะครับมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะบอกว่ามีเงินก็ไม่ซื้อนะครับบางคนบอกว่าอยากได้นะครับแต่งบไปไม่ถึงไม่เป็นไรครับผมมีตัวเลือกนะฮะวันนี้นะครับนี่ครับ นี่ ใบนี้นะครับถึงจะเล็กกว่านะครับอันนี้นะฮะชื่อว่า yeti นะครับส่วนอันนี้ชื่อว่าอิตินะครับชื่อเต็มว่าอิติปิโสนะครับนี่ครับมีฝาปิดมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับเก็บใช้งานได้เหมือนกันและที่สำคัญนะครับนี่เรามาได้เป็นแบบนี้ได้นะครับถ้ากลัวว่าน้ำจะหยดนะฮะนี่มีฐานตั้ง เอาฝามาเป็นที่รองนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับสบายมากแล้วอันนี้เป็นฟู้ดเกรดนะฮะ ใส่อาหารได้ด้วยร้านค้าผับบาร์ร้านเหล้านะครับถ้าจะไป adapt นะฮะทำเป็นเหมือนเหล้าถังเหล้าปั่นแต่นี่คือเรียกว่าเหล้าบาตร จัดไปครับใบนี้นะฮะสามารถซื้อใบนี้ได้เกือบ30ใบเลยนะครับ ต่างกันเยอะนะครับจัดไป